รักนะภูเรือ
ท้องถิ่น จึงได้กำหนด จัดงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือ 3 ในวันศุกร์เสาร์และวันหยุดราชการ
เทือที่ 6 จัดมาหลายเทือแล้วเนาะ เทือนี้เป็นเทือที่ 6 จัดใหญ่จัง เพิ่นว่าจัดใหญ่ขึ้นจัดสูงขึ้น
อีกครั้งหนึ่งพร้อมกันครับทั้งสองท่านครับ
บอกรักให้ก้องภู รักนะภูเรือ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วย
ทันแล้ว
อันแล้ว
ท่านแล้วเอาเป็นภาษาเลยนะครับท่านผู้ว่าครับภาษาเลยเทือนหนึ่งได้ไหมครับ
บอกหักให้ก้องภู หักอีหลีเด้อภูเรือจุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้นะครับพิธีเปิดนะครับก็ถือว่าเสร็จ